เอา เอาของที่เรา เก็บสะสมนะครับ เอามาโชว์ เอามาแบ่งปัน เอามา แลกเปลี่ยน ตามความชอบของ พี่ๆนะครับ นี่ อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ หลังยันไตรสรณคม อันนี้ออกปีสองหนึ่ง นี่ อันนี้ซื้อได้เมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ เหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม เหรียญหลวงปู่เอี่ยม วัดหนัง เนื้อทองแดงครับ อันนี้เป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับ สมเด็จวัดระฆัง สภาพสึกและเยินนะครับ ส่วนอันนี้ หลวงปู่สุขครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้เป็นเหรียญหลวง พ่อเดิมนะพี่ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ปีแปดสอง ดอกจันโค้ง เหรียญสึกเยอะละ แต่ว่าดูง่ายดีครับเหรียญนี้ จัดมาก หูไม่มีละ หูขาด เอ่อ ดูอะไรอีกดี ดูอะไรอีก อ่า นี่ครับ เหรียญมงคลบพิตร ส่วนอันนี้เหรียญหลวงปู่ศุข สวัสดีพี่ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีที่เข้ามาชมสองท่าน มือใหม่หัด หัดไลฟ์วิดีโอไว้นะครับ ก็เอาเก็บไว้ดูด้วย แล้วก็เอาไว้ให้พวกพี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็จะลงในช่องไว้นั่นแหละ อันนี้เหรียญหลวงปู่ศุข รุ่นแรกนะครับ สองสี่หกศูนย์ ด้านหลังเสียดายนิดนึง เขา เขาเอาไปวางในกล่อง ในกล่องไอ้สังกะสีสมัยก่อนอะ สีมันติด แต่ว่าเหรียญยังมีเสน่ห์อยู่นะครับ มี มีรอยเป็นรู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 บ้างตามพื้น เพราะว่า เอ่อ เขาเก็บไม่ค่อยดีอะครับ เก็บไม่ค่อยดี อันนี้เหรียญหลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคร่นะครับ เหรียญรุ่นแรก เหรียญนี้สวย เหรียญนี้สวย นะครับ ดูอะไรอีกดี สวัสดีพี่ๆทั้งสิบสามท่านนะครับ หลวงพ่อเดิม รูปหล่อหลวงพ่อเดิม สวัสดีพี่ๆทั้งสิบเจ็ดท่านครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้พิมพ์ขี้ตาสามชาย ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เหรียญไตรสรณคม เอ่อ หลวงพ่อกวย ปีสองหนึ่งนะครับ หลังยันนะครับ ที่เขาเรียกกันหลังยัน หลังยัน ก็เหรียญนี้แหละนะครับ อันนี้หลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า พิมพ์รัศมีนะครับ ข้างเลอะ เนื้อทองแดง องค์นี้สวย องค์นี้สวยมากนะครับ ส่วนสมเด็จองค์นี้ ไม่เนื้อจัดมากครับ ลึกด้วย ดูเป็นสันลึกเลย ผมดูเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธาน แต่ว่าพระมัน มัน มันสึกหมดแล้วอะ มันใช้เยอะจนสึกหมดแล้ว มีซ่อมด้วยนะครับ มีซ่อมด้วย มันมีหักกลาง ซ่อมมา เนื้อหาจัดมากองค์นี้ เผื่อพี่ๆท่านใดอ่าอยากแบ่งปันนะครับ แบ่งกันไปใช้ นี่เหรียญมงคลบพิตร เหรียญมงคลบพิตรรุ่นแรกครับ รุ่นแรก อันนี้ ดูอันนี้มั่งดีกว่าครับ ชินราชวัดอนง ชินราชวัดอนงครับ นี่ เนื้อเมกสิทธิ์ อันนี้อันนี้เล็กๆดีนะฮะจิ๋วดี อันนี้เล็กๆจิ๋วดี ส่วนอันนี้ เตารีดเล็กครับ เตารีดเล็ก เอ๊ะผมไม่เห็น คอมเมนต์ของพี่ๆ มีใครคอมเมนต์ไหมหรือว่าไม่มี มันไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยนะครับถ้าใครถ้าใครคอมเมนต์มาแล้วผมไม่ได้ไม่ได้ตอบก็มันมันไม่ขึ้นอ่ะ แต่ก็คงยังไม่มีใครคอมเมนต์มั้ง อ่าอันนี้ เตารีดเล็กครับ เตารีดเล็กหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้า ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้จุดโฟกัสก่อน ไม่เห็นชัดเลยเดี๋ยว ไม่ชัด ก็ขอบคุณพี่ๆแล้วกันนะครับสำหรับไลฟ์แรกวันนี้เดี๋ยวผมจะลงทิ้งเอาไว้ใน ในช่องนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับก็มาคุยราคากันได้นะครับคุยรายละเอียดกันได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ